ไอ้ครบ
โอ๊ยโอ๊ยพี่มาลี โอ๊ย
หยุดนะ
โอ๊ยใครวะเนี่ยเดินไปดูตามมัดเลยอยากจะเห็นหน้ามัน พี่สิงห์ไพ
เฮ้ย
ไอ้ เดี๋ยวกูตีแล้วแข้งแตกอีบ้า มึงมานอนแหกแข้งขาไงเนี่ยฮะ
อะไรอ่ะ
คนดูว่านั่งต่างวาเห็นเกงไหนขึ้นมาทำไง
พี่บาสเขาจะเห็นได้ยังไงเล่า
ทำไมอ่ะ
ก็กูไม่ได้ใส่ บ้าไม่เห็นหรอก
ไม่ได้ใส่เกงในวะ
อะไรอ่ะ
เออไม่ได้ใส่สิ
ไม่ใช่อย่างนี้จะได้เหรอ
คิดอยู่เฉยๆเลย
ไม่ใช่อยากรู้
โอ๊ย
ไม่ต้องอยากรู้
ไม่ใช่
นี่น้องสัน
นี่สงครามเลยแบบไม่ได้
อยู่เฉย
โอ๊
นี่เองเป็นอะไรฮะ
ย โอ๊ย
มาดี
ไอ้มันก็ช่วยเขาหน่อยดิ
จ๋า
เองมาล้มอย่างนี้เป็นอะไรเนี่ย
เอาก็ฉันโดนชนมาเนี่ยฉันเจ็บขาเนี่ย ใครก็ไม่รู้ชนฉันน่ะ
เอาลุกมาลุกไหวไหม
ไม่ไหวแล้ว
ช่วยเขาหน่อย
ทำไมอ่ะ
โอ๊ยฉันเจ็บขาพี่
ช่วยเขาหน่อยดิ
ขาเป็นไร
ขาซ้ายฉันอะชาพี่โอ๊
เอ้า ขาขวาล่ะ
ยกาแฟ ง่วงพอดีเลยอยากกินเนี่ย
ขาซ้ายชา ขาขวากาแฟ นี่ก็ปลาต้องโกะเจ๊
มาจากไหน
กูกินเข้าไปอ่ะ
พี่บาส
อะไร
อย่างพี่ไม่ใช่ปลาตะโกหรอก
ทำไม
อย่างพี่เนี่ยปลาซิว
ไอ้นี่เหมือนมึงเคยเห็นมึงพูด มึงคิดอะไรกูปะเนี่ย
เอากินนะ
ฮะ
มึงคิดอะไรกูปะเนี่ย
ก็ดูจากรูปร่างก็อย่างนี้แหละ คิดไปตามนั่นแหละ
ให้พี่ช่วยใช่ไหม
จะไปพูดทำไมล่ะ
อะไรของมึงเนี่ยกูตบมุกไม่ทันเลย
เดี๋ยวพี่ช่วยมา
โอ๊ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยเขาด้วย
ค่อยลุกมาแล้วกัน
โอ๊ย
เอา โถเดี๋ยวมัด เอ็งเล่นอะไรเนี่ย
อะไรวะ
มึงเป็นปะเนี่ย
ฮะ
มึงเป็นตุ๊ดปะเนี่ย
เป็นอะไร ไม่เป็น
ฮะ
ไม่เป็นบ้าแล้วไง
แน่ใจอะ
เออ
นี่แปลกวะ
เอ็งมีอะไรกับพี่ฮะงั้นถอยทางพี่ไป
ยังไม่ถึงเกณฑ์
เดี๋ยวก่อนฉันมีสิ
ทำไม
ฉันน่ะตั้งใจจะมาหาพี่เลยนะฉันน่ะมีเรื่องอ่ะอยากจะถามพี่อะดิ
อะไร
เฮ้ย ดูใจดิ คือฉันเนี่ยอยากจะถามว่าฉันมาลีเนี่ยใหญ่หรือยัง
ก็ น่าจะ ใหญ่ยังวะ
อะไรนะ
ใหญ่หรือยังอ่ะ
มึงถามใคร
แกไง
โอ้กูคิดไปไกลเลยละ
ก็โตเป็นสาวแล้วล่ะ
จริงเหรอ
อืม
ถ้าฉันมาลีเนี่ยโตเป็นสาวแล้วแล้วฉันมาลีเนี่ยพอจะมีผัวได้หรือยังอะจ๊ะ
ก็ เองก็มีได้แล้วแต่ว่า
จริงเหรอ
เองมีอะไรกับพี่เนี่ยฮะ
มีสิฉันมีฉันน่ะแอบรักผู้ชายอยู่คนหนึ่งอะฉันอยากจะบอกเขาเลยตรงๆเลยน่ะ
ถามเรื่องแบบนี้ ใครอ่ะ
อยากรู้ใช่ไหม
ใช่
ถ้าอยากรู้ฉันอ้อมค้อมแล้วคนที่ฉันแอบรักนะก็คือพี่นั่นแหละพี่สิงห์ไพร
ฮะ แล้วพี่
ใช่
เออพี่ก็รักเอง เอ้ยอะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะ
หมายความว่าไงพี่บอกว่ารักก็คือ
ก็พี่รักฉันอ่ะพี่
รักในฐานะพี่น้อง
รักไม่ถามนะพี่น้องก็จะไม่มันชิบหายเลยเรา
โอ้มีชิบหายด้วย
โอ้โหไม่เอาหรอก
มันยังไงวะ
เอ็งคิดอย่างนี้ได้ไงเนี่ยฮะ
ทำไมอ่ะ
เราเป็นพี่น้องกันเป็นผมเองไม่ได้หรอก
ต้องได้สิ
ก็มันเป็นไม่ได้ไงเล่า
เป็นไปได้
ทำไมจะเป็นไม่ได้เล่า
แต่ฉันอยากเป็นหมา
นี่
หมาไม่เลิกดีเลย
มึงนี่ก็แปลกไว้พวกพระเอกนี่เขาไม่ค่อยสนใจมึงไม่มองหาพวกโจ๊กมั้งวะฮะ
ไม่เอาไม่ชอบกินโจ๊กอะ
ทำไม
เละเทะมันโหเหนียวด้วยไม่เอา
ถึงมันจะเละเทะมันก็กลืนง่ายนะมึงนะ บางครั้งมึงสั่งพิเศษเลยโจ๊กใส่หมูเด้งเนี่ย
ไม่ชอบอะหมูเด้งอะ
ทำไม
ชอบใส่ไข่มากกว่าดูลักษณะพี่ ไม่และ ไม่ชอบ
นี่
อะไรของมึงวะ
เอ็งถอยไปเลย
มึงจะไปทางไหน
จ๋า
ถ้าเอ็งคิดแบบนี้เอ็งไปที่อื่น
ก็ไม่ไป
ไม่วันนี้เป็นไงเป็นกันฉันต้องได้พี่มาเป็นผัวฉัน
ไม่
มันจะเป็นมันจะตายมันจะร้ายมันจะดีละจะลองดูสิ
ร้องอะไรอ่ะ
จะเป็นไรไป อ๋อ
มึงออกมามึงพูดมั้งปะเนี่ย
เอ็งมามองหาอะไรเนี่ย มามองหาอะไร
ทำไมอ่ะ มาดิ
อะไร
มันจะเป็นมันจะตายมันจะร้ายมันจะดีละจะลองดูสิว่าเป็นไรไป
พูดอะไรมั่งปะเนี่ยฮะพวกมึงเนี่ย
เอว26และอก35และเอว26และอก
ถึงเหรอ
35และไอ้วะ ก็ไม่เท่าไร
ไอ้นี่มีถ่อมตัวด้วย
ถอยไปเลย
หากแม่นไม่ยอมเป็นผัว หากแม่นแล้วไม่ยอมเป็นผัวน่าช่วยรู้ว่าหนูจะปั้มละผู้ชาย
เฮ้ย
พี่
เฮ้ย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 มึงเป็นผู้ชายชิบหาย
ไอ้อย่างนั้น
วันนี้พี่ต้องมาเป็นผัวฉัน
ไม่
ฉันรักพี่นะพี่
โอ้ไอ้นี่เล่นเป็นเด็กเลย
อย่าทำแบบนี้นะ เฮ้ย
หล่อจริงๆโอ้ ไม่ชอบไม่ชอบที่ผายจะหนีขึ้นเตียงนะมึงนะ
กินกันเหนียวมากเลยใช่ไหม
การแสดงกันมีกันอีกยาวนานครับสำหรับคืนวันนี้ ยังไงยังไงยังไง
เฮ้ยไปหนีแล้ว
กูไม่หนีกูจะดูมึง
เฮ้ย ถอยไป
ต่อยแม่งเลย
พี่ใช่ไหม
ดื้อด้านนะวันนี้เราต้องเป็นผัวฉันแน่ๆเลย
อ้าวเฮ้ คือมึงไม่เคยเห็นความสำคัญของกู